ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ มาอัปเดตนะครับหนอนแมลงวันลายอีกสักนิดนึงหลังจากที่ไม่ได้อัพ มาหลายวันนะครับอันนี้เป็นรุ่นที่เก็บ ไข่ช่วงหลังๆนะครับ ก็เอามาเลี้ยงนะครับมาเทไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกก็ผมเก็บจากตรงนี้แหละนะครับมาใส่ในกระบะไว้เพื่อเตรียมให้เขา ฟักออกมาเป็นตัวเต็มวัยนะครับก็จะมี ถ้าหลายๆท่านดูคลิปนะครับก็จะเห็นนะครับว่า ตรงนี้นะครับ ผมเอาหนอนหลายๆรุ่นมารวมกันนะครับแล้วก็ ลองดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ ผลที่ได้ก็คือหนอนมันจะมีหลายๆระยะนะครับทั้งมีเข้าดักแด้ก็มีนะครับในนี้นะครับ ทั้งตัวเล็กๆก็มีนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับคืออยากลองทำดูนะครับก็รู้ คือรู้อยู่แล้วแหละว่ามันจัดการยากนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ ลงทุนอะไรเยอะแยะนะครับเลยลองทำดูนะครับ ก็จะมีพวกตัวเล็กๆรุ่นเล็กๆอยู่นะครับส่วนรุ่นที่มีเป็นดักแด้ก็มีนะครับตัวดำก็มีดักแด้เริ่มตัวแข็งแล้วก็มีนะครับ ก็เลยตักออกมาจากตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เอารุ่นหลังๆรุ่นหลังที่ผมเก็บไข่นะครับ รู้สึกว่ารุ่นเนี้ย จะตัว สม่ำเสมอกันก็เลยเอามาปล่อยรวมกันเลยนะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเท่ากับ รุ่นแรกนะครับ ด้วยพื้นที่ที่เลี้ยงจำกัดด้วยนะครับก็เลย เอามาใส่กระบะไว้ให้เขาฟักออกมาเป็นตัวนะครับ ก็เอามาไว้ไม่เยอะนะครับไม่หนามากนะครับ เพื่อให้เขา ครับไม่หนาแน่นจนเกินไปนะครับ ส่วนตัวเล็กๆก็ให้อาหารบ้างนะครับ รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็เนี่ย เริ่มจะ ออกมาเป็นตัวเต็มวัยแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวก็คงจะได้ดักไข่ในไม่กี่วันนี้นะครับแล้วก็เลี้ยง ได้เรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับ ครั้งที่แล้วได้เยอะนะครับได้เยอะเก็บไข่ได้เยอะ ตรงนู้นจะเป็นไก่นะครับ ไก่ที่ผมลองเอามาเลี้ยงนะครับ ประมาณ เกือบๆจะ2 เดือนแล้วนะครับเดือนกว่าๆวันที่20 21เนี่ยก็จะครบ2 เดือนนะครับ ก็รู้สึกว่า ให้ไก่กินหนอนนะครับกับแหนแดงผสมกันนะครับ รู้สึกว่าก็โตดีนะครับแข็งแรงดีนะครับ แล้วก็ให้กินพวกอาหารไก่สำเร็จรูปบ้างนะครับแต่ไม่ได้ให้เยอะนะครับ ก็สามารถที่จะลดต้นทุนได้พอสมควรนะครับ นี่ครับให้ดูนะครับหนอนนะครับรุ่นนี้นะครับ ตรงนี้ก็เยอะนะครับ นี่ครับ เยอะมากนะครับ สำหรับอาหารที่ให้หนอนกินช่วงนี้ก็จะเป็น หลักๆเลยผมจะให้ เนี่ยครับมะม่วงหิมพานต์นะครับ ที่เก็บเม็ดออกไปแล้วนะครับก็เอามาให้กิน นะครับตรงนู้นนะเยอะเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็น่าจะ โตนะครับแล้วก็เอาไปให้ไก่ ให้ปลาดุกกินนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับก็แล้วแต่ว่าเราเลี้ยงอะไรนะครับ ไก่เป็ดอะไรพวกนี้กินได้หมดนะครับปลานะครับ เพิ่งจะตักออกเมื่อเช้านะครับได้ น่าจะสักประมาณ 20-30 กระบะได้นะครับตรงนี้นะครับ เพื่อให้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ โอเคครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะลองเลี้ยงดูนะครับเลี้ยงหนอนแมลงวันลายนะครับเพื่อเป็นอาหารสัตว์นะครับโปรตีนก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับหรือว่าท่านใดที่สนใจก็อยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะทักได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ สำหรับ เกษตรกรนะครับเพื่อนๆที่อยากจะเลี้ยงนะครับ โอเคนะครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ